สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Boy Harley กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ คันนี้ <laughs> อันนี้นี่ก็ ผมไม่รู้นะ ชื่อรุ่นอะไร คือข้อมูลไม่เยอะ แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง shovel นะครับผม นี่เดี๋ยวให้ชม นี่น่าจะเป็นรถของพี่ ผมไม่แน่ใจพี่แดงอิมมอร์ทัลหรือเปล่า อันนี้จอดอยู่ที่ร้านพี่แป๊ะนะฮะ ดูครับ คลาสสิกสุดๆ สวยมากฮะ ผมว่าคันนี้ต้องมีประมาณแบบ กี่ปีอะ20 30 ปีได้มั้งเนี่ย 30นั่นแหละฮะ ประมาณ 30 ปีแหละผมว่า 30 กว่าปี เครื่อง shovel นะฮะ ผมดูแล้วมันโคตรคลาสสิกเลยฮะ kick start สังเกตฮะ โลโก้ข้างถัง นี่ถ้าแต่งนี่เอามาขี่ตามถนนนี่คือหล่อมากฮะ อย่างเงี้ย สังเกตครับเบาะ นั่งได้คนเดียวครับ โช้คหลังจะเป็นโช้คคู่นะ ผมเห็นคันนี้แล้วผมนึกถึง หนังเรื่อง The Wolverine นะ ที่ กำเนิด Wolverine อะที่ Wolverine เขาขี่ตอนออกจากโรงนาเนี่ยผมว่าประมาณนี้เลย มองดูทุกวันนี้ก็จะอารมณ์จะเหมือน Softail อะแต่ไม่ใช่นะ ข้างหลังเป็นโช้คคู่ ถ้าเป็น Softail ตัวใหม่โช้คมันจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมฮะ อยู่ใต้ท้องรถเลย แต่ดูตัวนี้ฮะ สวยครับ สวยมาก เห็นแล้วแบบชอบเลยอะ เขาจะยุคนั้นก็จะโครเมียมไม่ค่อยเยอะนะ มันจะออกแนวเหมือนตัดกับสีเงิน จะดูเงินเงินหน่อย จะไม่ได้โครมแบบเป็นกระจกเหมือนทุกวันนี้นะ สังเกตไหมฮะ สังเกตเกียร์ไหมครับ <laughs> อยู่ที่มือนะ เกียร์มือนะ ไม่รู้ยังไงนะ แต่ผมไม่เห็นคาร์ดตรงนี้ ไม่รู้เขาทำงานแบบไหน ซึ่ง <laughs> ก็ไม่ได้ข้อมูลเยอะเท่าไหร่ฮะกับรถเก่าเนี่ย อันนี้เป็นโซ่นะ ไม่ได้เป็นสายพานเหมือน ฮาร์เลย์ทั่วไปนะครับผม เห็นไหม สวยมากครับ มีเสน่ห์จริงๆเห็นแล้วชอบจริงๆ ก็ประมาณนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆยังไงก็ กลับมาพบกับผมใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ